สวัสดีจ้าพบกับน้องมดรีวิวอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ไม่ใช่รีวิวนาฬิกาจ้าจะเป็นรีวิวเขาเรียกว่าสายรัดนาฬิกาไม่ใช่เป็นอะไรไม่รู้อันนั้นละมันขาดนะจ๊ะเลยสั่งมาใหม่เป็นตัวใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมพิกัดอยู่ในแอปส้มที่ปักหมุดไว้นะจ๊ะอันนี้จ้ามันก็จะมาแบบนี้เลยขั้นตอนแรกเราตัดถุงออกมาแงะไม่หมดฉีกไปเลยจ้าเปิดออกมาเจอสิ่งที่เจอคือป้ายขอบคุณและมีวงแหวนหรือที่รัดสายนั่นเองโอเคอ่านมาขอบคุณลูกค้าโอเคต่อไปเราก็จะดึงออกให้ดึงออกซะดึงออกเสร็จแล้วจ้าโอเคเราจะมาใส่ใหม่นะจ๊ะว่ามันใส่ยังไงเพราะอันเก่ามันขาดแล้วนะจ๊ะขั้นตอนแรกนะจ๊ะเราก็ใส่ไปเลยจ้าดูหน้าดูหลังเนี่ยนะจ๊ะเราจะดูที่ตรงนั้นนะที่มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะให้ตั้งลงกับล็อกนั่นแล้วก็อึอึเข้าไปเขายากจังเว้ยโอเคเอาใหม่ตะกี้ทำผิดนะจ๊ะให้หมุดมันอยู่ตรงหลังนะจ๊ะหรือว่าตรงตั้งใต้นั่นเองตะกี้ใส่ผิดใส่ข้างบนโอเคใส่แล้วละดึงหนึ่งสองสาม push โอเคขั้นตอนถัดไปนะใส่ง่ายมากเลยทุกคนขั้นตอนถัดไปก็คือการลองสวมใส่ที่แขนเรานั่นเองจ้าโอเคใส่ไม่ได้จ้าการใส่แบบนี้คือลำบากลำบนมากเลยสมัยจ้าพอเรากั้นใส่ได้แล้วจ้ามันก็จะเสร็จแบบนี้เลยจ้าทุกคนเห็นไหมโอเคได้อยู่นะถึงอาจไม่ใช่ของจริงก็ตามเป็นเอฟบวกต่อไปเราก็จะแกะออกมานะจ๊ะเพราะว่าเราลองเสร็จแล้วโอเคหลังจากนั้นทุกคนไปซื้อได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้ะแม่จ๋าโอเคแค่นี้ละบาย